สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูเพียงตะวันวิทยาวิโรจน์ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ คุณครูมีภาพมาให้นักเรียนดูค่ะ ต้นกล้ากับแก้วตาจะพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสนุกนะคะ ต้นกล้าบอกว่าไปเที่ยวสวนสนุกมีเด็กนั่งรถราง 11 คน เมื่อครบรอบแล้วมีเด็กลงไป2คน แก้วตาบอกว่า เด็กลงไป2คนจะเหลือเด็กอยู่บนรถรางกี่คนล่ะ เด็กๆคะเรามาหาคำตอบในหน้าต่อไปกันนะคะ ค่ะนักเรียนจากโจทย์ที่เด็กๆไปขึ้นรถรางและลงรถรางนะคะเราสามารถนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้แบบนี้ค่ะ11ลบ2เท่ากับจำนวนใด ในการหาผลลบในข้อนี้เราจะใช้เส้นจำนวนในการหานะคะเส้นจำนวนแบบนี้นะคะยังจำกันได้ไหม เราจะเริ่มจาก 0 ไปที่ 11 นะคะแล้วกระโดดย้อนหลังมา2ครั้งแบบนี้ค่ะ1 2แล้วอยู่ที่เลข 9 ใช่ไหมคะ เราจะเริ่มจาก 0 ไป 11 แล้วถอยหลัง 2 ได้ 9 ดังนั้น 11 ลบ 2 เท่ากับ 9 ค่ะนักเรียนคำตอบก็คือเหลือเด็กอยู่บนรถราง 9 คนค่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกทำแบบฝึกหัดข้อต่อไปกันดูนะคะ ค่ะนักเรียนเรามาเริ่มหาผลลบจากประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้กันนะคะ13ลบ4เท่ากับจำนวนใด เราจะลบโดยใช้เส้นจำนวนกันค่ะ นักเรียนคิดว่าเราจะเริ่มที่ไหนคะ แล้วไปที่ใด ถูกต้องแล้วค่ะเราจะเริ่มที่0แล้วกระโดดไปที่13ค่ะจากนั้นถอยหลังไปกี่ครั้งคะ ถูกต้องแล้วค่ะเราจะถอยหลังไป4ครั้งแบบนี้ค่ะ1 2 3 4ครบ4แล้วหยุดตรงกับเลขอะไรคะเลข9ค่ะ เราจะเริ่มจาก0ไป13แล้วถอยหลัง4จะได้กับเท่ากับ9ค่ะ ดังนั้น13ลบ4เท่ากับ9ค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะทุกคน คำตอบข้อนี้ก็คือ9นะคะเดี๋ยวเราไปฝึกข้อต่อไปกันนะคะนักเรียน ค่ะนักเรียนเรามาหาผลลบในข้อต่อไปกันเลยนะคะ จากโจทย์ 20 ลบ 5 เท่ากับจำนวนใด เราจะใช้เส้นจำนวนในการหาผลลบนะคะ เด็กๆคะ เราจะกระโดดจากไหนไปไหนนะ ถูกต้องค่ะ เราจะกระโดดจาก 0 ไปที่เลข 20 เลย กระโดดไกลๆเลยนะคะ จากนั้นถอยหลังไปกี่ครั้งนะ ถอยหลังไป 5 ค่ะ แบบนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วหยุดที่เลข 15 ใช่ไหมคะ เราจะเริ่มจาก 0 ไปที่ 20 แล้วถอยหลัง 5 ได้ 15 ค่ะ ดังนั้น 20 ลบ 5 เท่ากับ 15 ค่ะ คำตอบก็คือ 15 เด็กๆยิ้มแป้นเลย ง่ายขนาดนี้ เด็กๆคงทำแบบฝึกหัดได้คล่องนะคะ นักเรียนคะ เรามาช่วยกันหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนกันค่ะ เริ่มจากประโยคสัญลักษณ์ 18 ลบ 6 เท่ากับจำนวนใด เราจะใช้เส้นจำนวนช่วยค่ะ เริ่มจากที่ใดนะคะนักเรียน เริ่มจาก 0 กระโดดไปที่ 18 ค่ะ จากนั้นย้อนหลังมา 6 ครั้งแบบนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 แล้วหยุดที่ 12 ดังนั้น 18 ลบ 6 เท่ากับ 12 คำตอบก็คือ 12 นั่นเองค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ไม่งงกันนะคะ เราใช้เส้นจำนวนในการหาผลบวกและผลลบนะคะ ในการหาผลบวก เราจะกระโดดไปข้างหน้าทีละครั้งละครั้ง แต่ในการหาผลลบ เราจะกระโดดย้อนหลังนะคะ นักเรียนจำไว้ให้ดีนะคะ ไปดูข้อต่อไปค่ะ ต่อไปเรามาหาผลลบ โดยใช้เส้นจำนวนจากประโยคสัญลักษณ์ 16 ลบ 8 เท่ากับจำนวนใด เราจะใช้เส้นจำนวนในการช่วยหาคำตอบค่ะ เริ่มจาก 0 กระโดดไปที่ 16 แล้วย้อนหลังมา 8 ทีละครั้งแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 หยุดที่เลข 8 ค่ะ ดังนั้น 16 ลบ 8 เท่ากับ 8 ค่ะ คำตอบก็คือ 8 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันนะคะ มาดูโจทย์ในข้อนี้กันนะคะ 14 ลบ 7 เท่ากับจำนวนใด เราจะใช้เส้นจำนวนแบบเดิมค่ะ เริ่มจาก 0 กระโดดไปที่ 14 แล้วทำยังไงคะนักเรียน ถูกต้องแล้วค่ะ เราจะย้อนหลังไป 7 ครั้งแบบนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 หยุดที่เลข 7 วงกลมไว้ที่เลข 7 เลยนะคะ ดังนั้น 14 ลบ 7 เท่ากับ 7 คำตอบก็คือ 7 ค่ะ ง่ายมากๆใช่ไหมคะนักเรียน แบบนี้นักเรียนต้องทำแบบฝึกหัดถูกทุกข้อแน่เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน การเรียนวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การใช้เส้นจำนวนในการหาคำตอบง่ายมากๆเลย และสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ เราสามารถหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนในการหาคำตอบได้ค่ะ คุณครูขอให้เด็กๆกลับไปทำแบบฝึกหัดทบทวนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ